น้องท่านนี้นะคะมาเล่าให้ฟังเธอบอกว่า เธอเห็นข่าว ข่าวคู่รักนะคะที่ สาวท่านหนึ่งแต่งงานกับฝรั่งแล้วทีนี้ อยู่ไปอยู่มา สามีฝรั่งขอเป็นเพื่อนสาวขอแต่งหญิงนะคะ เธอก็เลยบอกว่า นึกถึงเรื่องตัวเอง เมื่อห้าปีที่แล้ว เธอบอกว่าเธอแต่งงานกับสามีต่างชาติแล้วก็ย้ายไปอยู่ต่างประเทศนะคะ มีลูกด้วยกัน ก่อนหน้านี้สามีเคยแต่งงานมาแล้วสองครั้งแล้วก็หย่ามาแล้วสองครั้งกับคนในประเทศเขานะคะคือเขาเป็นเจ้าของธุรกิจหนึ่งคือฐานะปานกลางนะคะเป็นธุรกิจเล็กๆในประเทศใน รัฐที่เขาอยู่แล้วทีนี้ ก็ชีวิตก็ราบรื่นนะคะเขาไม่ได้บอกว่าเหตุผลในการหย่าเพราะอะไรนะคะ แล้วเมียทั้งสองของเขาก็ก็ยังคงเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันนะคะก็มาเยี่ยม พวกเธอบ้างในบางครั้งแต่เมียสองคนแรกน่ะไม่มีลูกนะคะแต่เธอมีลูกกับสามีนะคะ ก็อยู่ด้วยกันไปด้วยกันมาแล้วทีนี้ หลังจากที่มีลูกเรื่องความรักระหว่างผัวเมียมันก็ลดน้อยถอยลงนะคะหลายคู่จะเป็นแบบนี้นะคะ ความหวานจะไม่ค่อยมีก็จะมีแต่ความเป็นเพื่อนอยู่ด้วยกันแล้วก็ใส่ใจลูกมากขึ้นนะคะซึ่งสามีก็ไม่ได้ว่าอะไร หลังจากที่ อยู่ด้วยกันไปอยู่ด้วยกันมานะคะก็พากันไปเที่ยวนะคะพัทยา ซึ่งสามีแฮปปี้มากแต่เขาไม่สนใจ สาวๆเลยนะคะเขาไม่สนใจไม่อะไรแต่เขาก็แฮปปี้ในการที่จะไปนั่งดื่มหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งใน จนจนเขาติดใจนะคะว่าเออพัทยาสวยเขาก็ไปซื้อ ซื้อคอนโดไว้นะคะซึ่งเธอก็โอเคนะคะเวลาญาติพี่น้องมาก็สามารถที่จะมา พัก ที่คอนโดนี้ได้เป็นครั้งเป็นคราวนะคะเวลามามาเที่ยวมาอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งก็ ทุกอย่างดูโอเคดูนั่นไปหมดจนเมื่อห้าปีที่แล้วนะคะ เธอบอกว่าสามี เดินมาบอกเธอว่า เขายังรักเธอเหมือนเดิม เขาจะไม่หย่ากับเธอนะคะแต่ เขาขอ มีโลกอีก ใบหนึ่งของเขาได้ไหมซึ่งตอนแรกเธอช็อกมากก็คิดมากว่าเฮ้ยสามีไปติดผู้หญิงบาร์สามีมีผู้หญิงอื่นเหรอนู่นนี่นั่นเธอก็กระเจิดกระเจิงในความคิดมากมายนะคะ เขาบอกว่าเขาไม่ได้มีผู้หญิงคนอื่นแต่ นะคะ เขายอมรับสารภาพว่าเขาชอบผู้ชายนะคะแต่เขาก็ยังรักเธอนะคะรักเธอแล้วก็รักเมียทั้งสองคนที่ผ่านมาซึ่งเมียสองคนหลังจากที่เขาสารภาพเรื่องนี้เธอก็รับไม่ได้นะคะ ตอนแรกเขาคิดว่าเขาเขาแค่ มีความรู้สึกไปอย่างนั้นเฉยๆนะคะหลังจากที่หย่าเมีย สองคนแรกแล้วก็มาแต่งงานกับเธอซึ่งเขาบอกว่าเขารักเธอมากเหมือนเป็นรักแรกพบแต่ พออยู่นานไปเขาเริ่มเริ่มรู้ตัวเองนะคะเริ่มรู้จักตัวเองมากขึ้น แล้ว เขาบอกว่าเขาจะเลี้ยงดูเธอเหมือนเดิมกับลูกเหมือนเดิมนะคะ เขียนพินัยกงพินัยกรรมยกทุกอย่างให้เธอกับลูกทั้งหมดนะคะ ซึ่ง เธอก็ไม่ไม่สนใจทรัพย์สมบัติของสามีแต่แต่ช็อกนะคะเธอบอกว่าเธอขอเวลาก่อนนะคะ หลังจากนั้น เธอก็กลับมาที่เมืองไทยนะคะมาตั้งสติใหม่นะคะ มาปรึกษาพ่อแม่ปรึกษาญาติพี่น้องว่าสามี คือเขาไม่ได้แต่งสาวนะคะเขาเขาก็ แต่งตัวตามปกติเป็นผู้ชายปกติแต่เขาชอบผู้ชายชอบเด็กๆนะเด็กเด็กหนุ่มๆนะคะซึ่ง เขาบอกว่าเขาจะไม่มีเป็นตัวเป็นตนเขาให้สัญญาว่าจะไม่มีเลี้ยงดูเป็นตัวเป็นตนแต่เขาจะไปเที่ยวเป็นครั้งเป็นคราวหรือเช่ามา เวลาเขาไปฮอลิเดย์ที่เมืองไทยนะคะ ซึ่งเธอยังยังรับไม่ได้ <laughs> เธอบอกแบบนี้นะคะเป็นปะแก้วปะแก้วก็รับไม่ได้นะคะ ในที่สุดนะคะญาติพี่น้องก็บอกเขาก็ยังเป็นเขาเป็นคนดีเป็นพ่อที่ดีของลูกเป็นสามีที่ดีของเธอ แล้วเขาก็ดีกับครอบครัวของเรา กับความสุขแค่นี้ของเขา เธอจะให้เขากลับคืนไปไม่ได้เลยเหรอนะคะ ซึ่งซึ่งณตอนนี้ สถานะทางด้านกฎหมายก็ยังเป็นผัวเมียกันเหมือนเดิมนะคะ ก็อยู่กันแบบเป็นเพื่อนกันนะคะเขาจะมาฮอลิเดย์ที่เมืองไทย ทุกปีนะคะเธอก็กลับมาเมืองไทยทุกปีพร้อมเขาเหมือนกันแต่เขาก็จะแยกไปที่ คอนโดของเขาแล้วเธอก็จะมาอยู่กับครอบครัวของเธอ นะคะซึ่งก็เป็นแบบนี้เวลากลับก็จะกลับพร้อมกันนะคะ ซึ่งเขาก็ทำตัวแบบนี้มาตลอดห้าปีนะคะซึ่งเขาดู มีความสุขมากมีชีวิตชีวาขึ้นกว่าเดิมสดใสสดชื่นขึ้นกว่าเดิมซึ่งเธอก็มองแล้วก็ เป็นความสุขของสามีไว้เฮ้ยซึ่งตัวเองก็ถามว่า คิดเรื่องแบบนั้นไหมก็ไม่มีในสมองแล้วเพราะว่าเธอก็อายุห้าสิบกว่าแล้วนะคะ คือรุ่นรุ่นป้าแก้วห้าสิบหกนะคะแล้วก็สามีก็อายุเยอะกว่าเธอ แต่มันเป็นความสุขของสามีเธอให้ได้แล้วความสุขของเธอก็คืออยู่กับลูกกับเต้านะคะอยู่กับตัวเอง นะคะเธอบอกว่า ในบั้นปลายชีวิต ก็ ถ้าเขาอยากกลับมาอยู่ไทย เธอก็จะกลับมาอยู่ด้วย แต่ถ้าจะอยู่เมืองนอกก็เธอก็ก็ก็ไม่มายนะคะ คือเธอมีมีงานทำนะคะ เธอบอกว่าถึงแม้ว่าสามีจะจะมีเงินเป็นนักธุรกิจเป็นเจ้าของกิจการ แต่เธอก็ยังทำงานอยู่เหมือนเดิมนะคะ เอาละค่ะวันนี้ป้าแก้วก็เลยมานำเสนอเรื่องราวอีกมุมหนึ่งนะคะ ให้ฟังว่าเฮ้ย มันมีนะชีวิตแบบนี้นะคะ ไปแล้วค่ะ ไปทำงาน